สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจุดสุดยอด
Joodsoodyod
อยู่ในน้ำวันนี้อากาศร้อนมากเราก็เปิดรายการกันในน้ำเลยจริงๆเรามาว่ายน้ำ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ อืม
แต่ว่ากล้องตามมาถ่ายทำไมไม่รู้
หน้าแน่นมากนะว่ายน้ำนะหน้าแน่นจ้ะผมมาเป๊ะเลยทีเดียว
แน่
<laughs> นะคะวันนี้เนี่ยนะคะไม่ต้องตกใจว่ารายการของเราเนี่ยทำไมมาอยู่ในน้ำนะคะว่าปัญหา
อ่ะ อากาศร้อนเบื่อกลัวคุณผู้ชมเบื่อเปลี่ยนที่บ้างอะไรบ้างนะคะ
แล้ว ถูกต้องสาระนะเนื้อหาก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยนะคะก็จะเอาใจคุณผู้ชายสักนิดหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะเราจะมา
คุณผู้ชายเป็น เราต้องทำไง
ช่วยกันแก้ไขปัญหานั่นเองค่ะเพื่อที่จะทำให้คุณนั้นมีเซ็กที่ร้อนแรงแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
จ้ะ ค่ะ มาดูซิ
อันแรก
ปัญหาน้องชายไม่สู้
น้องชายไม่สู้ พี่ชายก็ต้องปกป้องน้องนะคะ
ไม่ใช่ ก็เกี่ยวนะ
ก็ใช่ใช่ไหม
พี่ชายก็ต้องดูแลน้องชายตัวเองนิดนึงนะคะ
ถูกต้องนะคะในที่นี้นั่นก็คือปิกาจูนั่นเองนะคะ
ก็คือไม่สู้ก็คือหมายถึงว่ามัน ไม่มีความสามารถ
ค่ะไม่มีความสามารถ
จิตใจยังไม่พร้อมจะต้องการเจ้าน้องมันก็เลยไม่ยอมตื่นตัว
จิตใจ นะคะ ก็จะเป็นสาเหตุ
ก็เลยเกิดอาการขี้เกียจ
ถูกต้องนะคะ หลับคอพับคออ่อนนะคะ ไม่สู้ง่วงนอนปลุกไม่ตื่นค่ะ
ไม่มีคนปลุกเปล่า
รู้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
คนปลุกไม่
ไม่เก่งพอเหรอแต่บางทีอาจจะแบบเขาก็มือโปรแต่ว่ามันด้วยอาการก็ได้นะ มันอาการน่ะก็ทำให้แบบถึงจะเป็นสุดยอดขนาดไหนก็ไม่สามารถ
แสดงว่า อาการจริงๆแล้วที่ทำให้น้องชายไม่สู้หรือว่าน้องเข่าไม่ขาดก็เกิดจากสาเหตุหลายสาเหตุด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านร่างกายหรือว่าจิตใจเช่นภาวะจิตใจที่ผิดปกตินะคะเป็นโรคซึมเศร้านะคะหรืออาจจะป่วยเป็นโรคเรื้อรังต่างๆนะคะโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดนะ
ค่ะ เช่น ค่ะ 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 เช่นเบาหวาน
ไม่ว่าจะเป็น เบาหวาน
ความดันโลหิตสูง เบาหวานนี่ก็คนก็เป็นเยอะนะความดันโลหิตสูงค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งโรคพวกนี้เนี่ยค่ะก็จะทำให้เลือดค่ะนะคะ ไหลเวียนได้ไม่ดีนั่นเองค่ะนะคะมันก็อาจจะไป
ใช่แล้วนะคะ ไปจนถึงส่วนสำคัญส่วนล่างนั้นก็ได้เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันมีเส้นเลือดมีหลอดเลือดมีระบบ
อาจจะไปทำให้ อุดตัน
คือพอเลือดมันไหลมันไม่โฟลว์มันก็อาการแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเส้นเลือดมันตีบอ่ะมันก็ทำให้น้องชายขยายใหญ่ขึ้นมาไม่ได้ก็เลยไม่ตื่นว่างั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ใช่และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นนะคะไอ้ไม่ตื่นไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะโรคที่ตามมาเนี่ยนะคะ นั่นก็คือเสื่อมสภาพนั่นเองค่ะนะคะ
ไว้แย่จัง
ถูกต้องค่ะ แต่ว่า วันนี้อย่างที่เราบอกกันไปว่าเราจะมาช่วยกันแก้ไขนั่นเองค่ะถ้าน้องชายไม่สู้สิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขนั่นก็คือ
ค่ะ
ใช้ยา
VM Plus
VM Plus ก็ได้หรือว่า
<laughs> ใช้ได้จริง
อีกในหนึ่งก็คือยาไวอากา
ไม่เอาอ่ะไวอาก้าบางทีมันก็แบบว่าแรงอันตราย
แรงไปใช่ไหม
แรงเกินไปใช้ในปริมาณที่ไม่เหมาะไม่ควรแล้วก็อาจจะทำให้เขาเรียกอะไรหัวใจเต้นผิดปกติและยิ่งใครมีโรค่ต่างๆเกี่ยวกับหัวใจอะไรอย่างเงี้ยก็รับประทานก็ไม่ปลอดภัย
เพราะว่า ใช่ ใช แต่ว่าเขาอยากก็อย่างที่บอกไปว่าไวอาก้าเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะ
ค่ะ ต้องให้แพทย์เป็นคนจัดให้
ใช่จะทานให้ปลอดภัยก็ให้แพทย์นะคะอยู่ภายใต้คำสั่งของแพทย์นั่นเองค่ะนะคะแต่ทางที่ดีอย่างที่พี่นุชบอกก็
ค่ะ
VM Plus ดีกว่า
จัดไปปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ใช่ละค่ะต่อมา
ต่อไปคุณผู้ชายไร้อารมณ์
อ่าฮะ
ไร้อารมณ์เพราะ
ค่ะ
ถ้าเกิดร่างกายพร้อม
อ่าฮะ
นะคะ น้องชายก็กระปี้กระเป๋าดีแต่ปัญหาอยู่ที่
ค่ะ
ไม่มีอารมณ์อ่ะ
ทำไมไม่อยาก
คือน้องอาจจะขึ้น
เออ
พุงก็ขึ้นมาแต่ไม่มีอารมณ์ไม่อยากทำไม่ร่วม
เออ ทำไมมันไม่สมานฉันท์กันล่ะในเมื่อน้องขึ้นแล้วอ่ะ
ก็ อาจจะเกิดจากอาการเบื่อหน่าย
เออ ค่ะ เออ
คุณผู้หญิงแบบว่าไม่เซ็กซี่พอ
ค่ะ เออ
ทำอะไรน่าเบื่อ
ค่ะอันนี้ดีนะเธอพอมันจมน้ำแล้วมันก็จะแหม่แปะเลยมันเป็นความคิดที่ดีมากนะคะเออ
ทีนี้เขาบอกว่า
ค่ะ
ขั้นตอนแรกๆเลยเนี่ยนะคะก็คืออยู่ด้วยกันนานๆมันอาจจะเบื่อมันอาจจะเซ็งมันไม่มีอะไรแปลกใหม่มันไม่มีอะไรเร้าใจก็เลยทำให้คุณชายเนี่ยเบื่อเซ็กขึ้นมา
อืม ค่ะ อ่าค่ะ นั่นก็คือพอมีกิจกรรมทางเพศไม่ว่ากับใครที่ไหนนะคะก็เบื่อหมดไม่ใช่แค่เฉพาะกับแฟนที่บ้านนั่นเองค่ะนะคะและสุดท้ายก็จะกลายเป็นโรคเบื่อผู้หญิงนั่นเองนะคะจนทำให้ไปบริโภคผู้ชายกันเองใช่เปล่านะ
ค่ะ ไม่
นะคะ
ไม่น่าใช่นะ <laughs> ข้ามไป
ค่ะนะคะหรือว่าเป็นในกลุ่มของพวกอาการเบื่อแบบเบื่อแล้วก็ยังเบื่อแบบจับใจเบื่อคูณ2นั่นเองหรือว่าเป็นออกอาการแบบเฉยชาไปแล้วนะคะสำหรับโรคแบบนี้คือแบบเฉยชาไปเลยอะเรื่องแบบนี้
ทีนี้ แก้ไงคะ
ไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
แก้ได้แก้ไง
วิธีการแก้ค่ะคนพวกนี้ก็จะมุ่งไปหาธรรมะนั่นเองค่ะไปบวชจริงเรื่องจริง เพราะว่าเขาเหมือนแบบเบื่อหน่ายทางผู้หญิงเบื่อผู้หญิงแล้วว่าเบื่อไม่อยากสนใจไม่อยากยุ่งอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะนะคะนั่นก็คือเหมือนแบบถ้าเกิดว่าเป็นถึงขั้นนั้นแล้วก็หาธรรมะได้ละกิเลสเขาเรียกว่าคนละกิเลสได้แล้วนะคะยินดีด้วยนะคะ
ต่อไป
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเบื่อเพราะว่าเซ็งกับชีวิตที่มันซ้ำซากที่มันจำเจค่ะนะคะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยในชีวิตนะคะ
แก้ได้
นะคะไม่มีบรรยากาศอะไรนู่นนี่นั่นไม่มีแก้ได้
ก็ ปรับเปลี่ยนวิธีการนะคะสักนิดหน่อย
ใช้ชีวิตค่ะ
หาอะไรที่มันสร้างสีสัน
ถูกต้องบรรยากาศ
นะคะ หรือ บรรยากาศช่วยได้
เนี่ยลงมาเล่นน้ำกับแบบเราก็ได้นะคะ กิจกรรมเทคนิคและลีลานั่นเองนะคะก็
ค่ะ
ก็เพิ่ม
เป็นตัวกระตุ้นนะคะภรรยาก็เปลี่ยนบ้างอะไรบ้างแต่งตัวให้มันว่าผิวเซ็กซี
ถูกต้องค่ะ ค่ะ อืม่
ยั่วยวนใจบ้างอะไรบ้างนิดนึงอย่าไปทำอะไรที่มันบอกว่าซ้ำๆเดิมๆน่าเบื่อทำอยู่อย่างเดิมทำอยู่กับที่เดิม
ถูกต้อง ค่ะ
หากิจกรรมร่วมกันทำออกมารีแลกซ์ร่างกายบ้างอะไรบ้างนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะแต่ว่าก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะถ้าเกิดว่า วิธีการเหล่านี้เนี่ยมันก็ยังไม่โอเคมันก็ยังไม่อะไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยโรคพวกนี้เขาก็มียานะคะช่วยคุณอยู่นั่นเองนะคะอย่างเช่นตัวนี้นั่นเอง
อันนี้นะคะของเราไม่ได้เป็นยานะจ๊ะ
แทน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  เป็น
ของเราเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะแล้วก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะมีส่วนผสมมากมายเลยที่บอกว่าช่วยทำให้ระดับฮอร์โมนพุ่งแบบ ซีดกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมสกัดเห็ดหลินจือสกัดกระเทียมสกัดหรือว่าโสมไซบีเรียสกัดนั่นเองค่ะ
สุดๆค่ะ นะคะก็ใครที่สนใจนะคะสามารถที่จะโทรมาสอบถามข้อมูลกันได้นะคะอยากรู้ว่า
ถูกต้อง
เรามีอาการแบบนี้มันเข้าข่ายหรือยังมันใช่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ ใช
เราสามารถ่ที่จะทาน VM Plus ได้ไหมจริงๆ VM Plus เนี่ยเราสามารถรับประทานได้โดยที่ใช้เป็นยาบำรุงร่างกายนะคะ
ถูกต้องจริงๆ
จริงๆทานได้ทุกวัน
ถูกต้องสรรพคุณของเขาเนี่ยมันมากกว่าที่เราได้พูดไปตลอดนะคะแต่นี่คือเราดึงแบบปัญหาที่แบบใหญ่ๆขึ้นมานะคะให้กับทุกคนเนี่ยมีทางแก้แล้วเกิดว่าคุณเป็นปัญหานะคะในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆค่ะนะคะก็อาจจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะมาปรึกษานะคะกับทีมงานของเรานะคะ0843600101ได้นั่นเองค่ะนะคะก็ทานได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จัดไปนะ
นะคะก็อย่าลืมด้วยนะคะก็ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็อารมณ์ของคุณค่ะนะคะให้อยู่ใน อารมณ์ที่ไม่เครียด
ไม่เครียดจนเกินไป
นะคะจนเกินไปทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้ชายด้วยนะคะเพื่อเวลาที่เรามาเจอกันเนี่ยนะคะเราจะได้แบบมีแต่ความสุขมีเรื่องที่แบบ
มีการพูดคุยกันนะคะผ่อนคลายชอบ่อะไรไม่ชอบอะไรนะคะจริงๆแล้วผู้ชายผู้หญิงอะแนะนำว่าควรจะคุยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเซ็กนะคะชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้อะไรอย่างนี้
ในเรื่อง ใช ใช่ ถูกต้อง ค่ะ อืมอืม ใช่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ
หากิจกรรมที่แบบว่าแปลกใหม่
เออ
ทำบ้างนะคะ
หากิจกรรมที่สามารถทำร่วมกันได้
เช่น
เล่นกีฬาตีแบดไงตีแบดก็ได้นะตีแบด
ได้ออกกำลังกาย
ตีแบดออกกำลังกายตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยคือมันได้หมดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของปัญหาเซ็กปัญหาครอบครัวต่างๆนะคะก็ลองดูตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ว่ายน้ำตีเทนนิส ค่ะ
VM Plus นั่นเองค่ะ
ค่ะ
นะคะสามารถที่จะช่วยดูแลนะคะสุขภาพของคุณได้เป็นอย่างดี
วิธีการรับประทานนะคะก็ง่ายๆเลยนะคะทานตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนอันนี้ทานเพื่อเป็นการบำรุงร่างกายนะคะทานไปเลยทุกวันเช้าก่อนนอนวันละ 1-2 เม็ด
อ่ะ ถูกต้อง ค่ะ อ่า
แต่ว่าถ้าอยากปฏิบัติภารกิจของเรานะคะให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นหรือว่าเขาเรียกว่าช่วยเพิ่มระยะให้มันยาวนานมากขึ้นให้คุณผู้หญิงประทับใจมากขึ้นก็จัดไปเลย 1 เม็ดนะคะก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะย้ำเบอร์โทรศัพท์
รับรอ ง
ทำไม อึสอาอึสอาอย่างแน่นอนเออนะคะก็ย้ำเบอร์โทรศัพท์กันอีกหนึ่งครั้งค่ะ
มีเบิ้ลมีเบิ้ลรอบสองรอบสามเออ ค่ะ
084-360-0101 นั่นเองค่ะโทรมาปรึกษากับ VM Plus นะคะ วันนี้เวลาหมดละนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่
หมดแล้วค่ะเราขอตัวไปเล่นน้ำก่อน
ถูกต้องค่ะ
บ๊ายบาย